สบายดีสวัสดีพี่น้อง กลับเข้าสู่ช่องบ่าวคำผานอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวคำผานก็สิมาอัปเดตเรือนให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็กำลังมาส่งกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวคำผานสิมุงเรือนพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวคำผานสิเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแผ่น ร่องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ สิมุงตามร่องมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาเจ้ากำลังขนกระเบื้องลงเนาะพี่น้อง เป็นกระเบื้องซีแพ็คเนาะพี่น้อง สั่งมาพันหนึ่งก่อนเนาะเพราะว่า เป็น เงินลูกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ เป็นเงินป้าเงินลุงเนาะเพิ่นให้สั่งมาพันหนึ่งก่อนพี่น้อง เพิ่นก็บอกให้ นับเบิ่งจำนวนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพานก็ นับเบิ่งก็ครบแล้วพี่น้อง ครบพันหนึ่งอยู่ แก๊สหนึ่งก็สิมี
เดี๋ยวฟ้าสวย
สามร้อยเศร้าแผ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมี มีมีจักหลอกอ่ะมีสี่เนาะสี่หลอก
แม่น สี่ฐาน
แล้วสี่ฐาน
เออฐานหนึงมีสอง
เพราะว่า
มีสองแถว
ฐาน ฐานหนึ่งมันมีสองแถวเนาะพี่น้อง นี่เนาะ นับเบิ่งแล้วฐานหนึ่ง ฐานหนึ่งสี่สิบพี่น้อง สองฝั่งนี่ก็ พอดีเป็นแปดสิบ รวมทั้งหมดนี่ พอดี สามร้อยเศร้าแผ่นพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็กำลังทยอยขนลงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาปลาสิมากองไว้หม้อง นี่เพิ่นก็เอามาเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีแผ่นตัวใดแตกเพิ่นก็สิเปลี่ยนออกก็สิเอา แผ่นใหม่เข้าไปเติมพี่น้อง คือว่าบริการลูกค้าดีเนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวคำผานสิพาพี่น้องเข้าไปเลาะเบิ่งในเรือน นี่นะ ข้างบนนี่ก็ตัดเหล็กอิหยังใส่ครบสุดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นเงินลุงหรอกพี่น้อง เงินป้าเงินลุงเพิ่นเฮ็ดให้ ซาบ่าวคำผานนี่เฮ็ดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ ห้องหนึ่งนี่ก็สิกว้างประมาณสามเมตรกว่าพี่น้อง จากประตูไปหาทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สามเมตรกว่าทางนี้ก็เกือบสี่เมตรเลยพี่น้อง แต่ห้องนี้มันก็สิกว้างออกหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็สิกว้างกว่าห้องแรก เพราะว่ามันมีส่งออกไปอีกพี่น้อง ทั้งหมดก็สิมีสี่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้สอง แล้วก็ฝั่งนี้อีกสองเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหม้องนี้ก็สิเป็นทางออกไปหลังบ้านเนาะพี่น้อง เป็นหลังบ้าน หลังบ้านบ่าวคำผานนี่ก็สิมีคอกเป็ดคอกไก่พี่น้อง เป็นสวนนานผักพี่น้อง มีต้นไม้ต้นตอกสารพัดพี่น้อง เครื่องปลูก เดี๋ยวไปหาเบิ่งราคาเนาะ ราคาของแต่ละอย่างว่าราคามันแพงเท่าไหร่พี่น้อง
แนวนี้เขาจะเอิ้นหาง เขาจะเอิ้นหาง หางน้ำเนาะ
ใช่
รางน้ำรางน้ำ
เออรางน้ำ
รางน้ำ
อันนี้เนาะพี่น้องเนาะ
รางน้ำ
นี่ก็
รางน้ำ
รางน้ำ
อืมตัวนั้นค่ะ
รางน้ำก็เป็นตัวนี้เนาะพี่น้อง แผ่นละแผ่นละหนึ่งแสนพี่น้อง ส่วนตัวนี้ลบสันลบสัน
มึงเบิดบ่ขนมมึงหา
ลบสัน ยังยัง
ยังยัง
ยังมาซื้อขนมบ่
เออมันสอบมันซักมาก
อันนี้เป็นลบลบสันเจ็ดสิบเจ็ดสิบแผ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวคำผานสั่งมาเจ็ดสิบแผ่นก่อน ราคาสิบเจ็ดพันเนาะพี่น้อง ก็มีเด็กแน่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนกระเบื้องนี่ก็แผ่นละห้าพันสามพี่น้อง นี่เนาะ ห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อยกีบพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเอาสีแดงเนาะมันแพง ห้าพันห้า ก็เลยบ่เอาพี่น้อง ก็เลยเอาสีน้ำตาลอมแดงเนาะ สีน้ำตาลมันอยากออกสีแดงหน่อยหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้มันราคามันจะถูกกว่าก็ลดต้นทุนไปหลายๆเติบพี่น้องเพิ่นก็กำลังทยอยขนลงขนลงเนาะไผมาซื้อขนม เขามาซื้อขนมนำพี่น้อง ขนมมาแต่ค้าขายกระแลมเนาะมันยัง มันยังเหลือใช้ได้เงินจ่ายบ่เงิน
ให้เท้าแล้วบอกไว้
เออ
อืมให้เท้าแล้ว
จ่ายบ่เงิน
บอกตีให้เท้าแล้วไว้เออให้เท้าแล้วกินเป็ดนี่แหละ
นี่เนาะพี่น้องเนาะทั้งหมดก็คือว่าแพงสมควรอยู่พี่น้องเพราะว่าช่วงนี้อิหยังมันก็ขึ้นเบิดเนาะพี่น้องเนาะรวมทั้งหมดก็เป็นเก้าล้านเนาะพี่น้องเนาะเก้าล้านห้าแสนเจ็ดสิบห้าพันเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นเซราเนาะพี่น้องเนาะเซราเซเซรานาเสาหาเนาะพี่น้องเนาะจำนวนสิบสี่แผ่นพี่น้องนับจังใดก็ครบอยู่เนาะพี่น้องส่วนตัวนี้ก็เป็นร่องน้ำก็นับเบิ่งคือกันแล้วก็ครบคือกันพี่น้องต้องนับเบิ่งทุกชิ้นพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็แกะกล่องที่สองพี่น้องตอนแรกว่าสิเอาสีแดงเนาะมันแพงเลยบ่เอาเลยเอาสีน้ำตาลอมแดงเนาะก็สิให้เขาเจ้ากองแถวละสี่สิบพี่น้อง ส่วนตัวนี้เป็นของเจ้าอื่นพี่น้อง บ่แม่นของบ่าวคำผานพี่น้อง เพราะว่าเหล็กมันพอเบิดแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งข้างหลังเนาะ หาเลาะเบิ่งหลังบ้านก่อน เรือนนี้ความกว้างนี่ก็สิบ สิบสองคูณสิบเอ็ดห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน ส่วนทางนี้ขึ้นไปหาหน้าบ้านพี่น้อง เป็นสิบสองเมตรเนาะพี่น้องเนาะ บ่รวมทั้งต่อห้องบงมุ่นออกไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารวมทั้งต่อห้องบงมุ่นออกไปอีกก็ประมาณสิบ สิบหกเกือบสิบเจ็ดเมตรนี่แหละพี่น้อง ส่วนทางนี้มาหาทางนี้ก็สิบ สิบเอ็ดเมตรห้าสิบเนาะพี่น้องเนาะ ความกว้าง อันนี้ก็เป็นเงินป่าเงินดุ้งเนาะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดให้ เพิ่นเฮ็ดให้ลูกให้หลานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นสวนผักพี่น้อง กินไปก็จนสิเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้ำผักชีพี่น้อง กับผักหอมป้อม มาจะใส่เด็กหน่อยสองตัวนี่ โอ้ เฮ็ดใส่ไฟเฮ็ดใส่ไฟ
เฮ็ดใส่ตากล้อง ไปหา
ไปบ่
ฮะ ตึกอยู่ไส
ไปเบิ่งข่อยใส่หมองไป
อยู่ไส เออ ใส่ใส่อยู่ไส
น้องลงหำ
เออ ใส่ไว้โลดเด้อ
นี่เด้อ
เออ ใส่ไว้โลด เดี๋ยวสิไปละ
ไปที่ไปนำกัน
จังไรเดี๋ยวตามไป
ไปนางมาเอา
เออ ใส่ไว้โลด เดี๋ยวสิไปลัก นี่น้องพี่น้องเนาะ บรรยากาศแถวหลังบ้านพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเตาเนาะพี่น้องเนาะ เตา เตาเบาพานเนี่ยเราปั่นเองเนาะพี่น้อง ปั่นขึ้นเอง ตอนนี้ก็เพิ่นยังอัดอยู่ ให้อายยัดเนาะเที่ยวนี้เนาะ เพราะว่าเบาพานไปหาขายกระแดมพี่น้อง เลยบ่ได้ยัดทาน บ่ได้เผาถ่านพี่น้อง เดี๋ยวอีกมื้อฮื้อนี่คือสิได้จกนะพี่น้องเอ้ย พื้นนี่ก็ไปหาตัดเอาแต่หม้องที่เขาให้ตัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปตัดสีสัวบ่ได้เลย เขาไหม้เลยพี่น้อง เสียเงินเลย อ่า นี่ก็เป็นเฮือนบ่าวคำผานเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ทันได้เอาบ่ทันมีงบ เงินไปไทยนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานสิล่มสิตายได้เท่านี้ เดี๋ยวไปหาเบิ่งเขาเจ้าคนลงกันพี่น้อง ตอนนี้ให้หัวหน้าเพิ่นนั่งเบิ่งเนาะ ว่าแผ่นใดมันแตกอะ ให้เพิ่นแยกออกให้พี่น้อง ต้องเบิ่งนำ พันหนึ่งนี่คือหลายแท้ เพิ่งเห็นแผ่นแตก สามแผ่นพี่น้อง มันก็สิมีตัวใหม่มาเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นกองแผ่นแตก ตัวนี้เป็นกองที่เพิ่นเอามาเปลี่ยนพี่น้องเหลือสองแผ่น ตอนนี้ โอ้ กะคนลงแดดเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้ากำลัง ถอยรถออกพี่น้อง
สบายดี
นี่ก็แม่นแม่บ่าวคำผานเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า ครบเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ เขาเจ้าเรียนให้แผ่นละ เออแถวละแถวละสี่สิบเนาะพี่น้องเนาะ มื้อโมงสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็น ป้าลุงเพิ่นให้สั่งเครื่องมา ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็ ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเรือนให้อยู่เนาะพี่น้อง เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีอิหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ขอผ่านก็สิขอจบคลิปลงแต่เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวคำผานให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดโอกาสคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องโอเค